เช็คเลยนะครับหมู่หกท่านผู้ใหญ่กิติศักดิ์อยู่ตรงไหนเช็คด้วย
มาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบครบแล้วครับเชิญเลยครับหมู่ห้าครบแล้วเชิญเลยครับ
หมู่ห้าครบแล้วรับเลยนะครับ รับแล้วออกซ้ายมือท่านเลยนะครับเดินออกด้านซ้ายมือเลย หมู่หกมาเลยครับสิบท่าน สิบท่านแรกมานะครับหมู่หกอยู่ตรงไหน อย่าเพิ่งรับนะครับยืนให้ครบครบสิบก่อนนะครับ
ยืนให้ครบสิบนะครับ
ยืนให้ครบสิบก่อนนะครับค่อยรับนะครับจะได้เช็คคนได้
หมู่หก
หมู่หกยังขาดอยู่นะครับอีกกี่คนครับ อีกสองคนนะครับลูกบ้านผู้ใหญ่มิตร และแถวอีกสิบนะครับ ยังขาดอีกสิบสองคนเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่มิตรอยู่ตรงไหนครับ
หมู่หกไม่ครบงั้นหมู่เจ็ดมาเลย หมู่เจ็ดมาเลยถ้างั้นอ่ะ
หมู่หกรับไปแล้วนะครับหมู่เจ็ดเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ใหญ่บรรจบทรัพย์ขำ
เดี๋ยวถ้าเหลือปุ๊บเราคนคนไหนไม่ได้เราก็แจกคนนั้นไปเลย
สวัสดิ์พลกิจ มาด้านนี้ด้วยครับสวัสดิ์พลกิจอยู่ตรงไหน
อ่ะ
สวัสดิ์พลกิจขอรายชื่อหมู่หกด้วยนะครับอยู่ตรงไหนอยู่กับท่านนะครับ เอาหมู่หกครบแล้วนะครับ
อ้าวครบแล้ว
เอาหมู่เจ็ดครับหมู่เจ็ด เข้ามาสิบท่านเลยนะครับ ไม่มันไม่ได้เกี่ยวเข้ามาสิบท่านแรกอีกหน่อยด้านหลังอีกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดตัดผู้ใหญ่บ้านออกสามแล้วไง ก็คุยกันรู้แล้วไง อ่าหมู่เจ็ดสิบ
ครบรับของเลยครับ
รับแล้วออกซ้ายมือเลยนะครับขอเรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับ อ่าหมู่เจ็ดอีกสิบครับ ผู้ช่วยสายสวาดจันทร์ครึ่งดวงนะครับช่วยเช็คด้วย เอาครบแล้วจ่ายเลยนะครับแจกเลยนะครับแล้วก็เดินออกซ้ายมือไปเลยนะครับ หมู่แปดครับท่านผู้ใหญ่ก๊อฟครับหมู่แปด เช็คหมู่แปดเข้ามาสิบท่านแรกก่อนเลยนะครับผู้ใหญ่ก๊อฟ
สิบท่านแรกหมู่แปดครับเชิญให้